อันคาฮาสพร้อมบุกญี่ปุ่นทำศึกใหญ่ในเดือนธันวาคมนี้ แม้ว่าขณะนี้ตัวของเจอร์วิน อันคาฮาสจะซ้อมอยู่ที่ประเทศอเมริกา แต่การชกครั้งต่อไปของเขานั้นจะไม่เกิดขึ้นในอเมริกาอย่างแน่นอน แม้ว่าเดิมทีนั้นจะมีข่าวว่าเขาจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ ไอ บี เอฟ หนต่อไปที่นั่นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ตาม แต่ล่าสุดชองกิบบอน International Matchmaker และคนโตของ MP Promotion นั้นก็ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่าทางด้านอันคาฮาสนั้นน่าจะมีคิวขึ้นชกไฟท์สำคัญในเดือนธันวาคมนี้ อันจะเป็นการล้มแชมป์โลกกับนักชกพ่อลูกอ่อนชาวญี่ปุ่นคาซูโตะ อิโอกะ แชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ ดับเบิลยู บี โอ ซุปเปอร์สตาร์คนดังอีกคนของรุ่นนี้ โดยขณะนี้ทางทีมงานของทั้งสองฝ่ายได้เริ่มทำการเจรจากันแล้ว และทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ด้วยดี ทางกิบบอนได้บอกอีกว่าการชกในไฟต์นี้นั้นจะมีขึ้นในประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ โดยเหตุผลที่การชกล้มแชมป์โลกในครั้งนี้นั้นมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก และไม่มีโปรโมเตอร์รายใดในอเมริกาที่อยากจะจัดไฟต์ดังกล่าวโดยการลงทุนที่มากเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม การเดินทางไปล้มแชมป์โลกกับอิโอกะในญี่ปุ่นนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเลย ไม่เพียงเท่านั้น ทางทีมงานของอันคาฮาสก็พร้อมที่จะเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นล่วงหน้าอย่างน้อยสองสัปดาห์ เพื่อที่จะเข้าระบบการกักตัวของผู้ที่เดินทางข้ามจากต่างประเทศ ที่ทางรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นกำหนดเอาไว้ที่ สิบสี่ วันเหมือนเดิมเช่นเคยนั่นเอง